สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่ทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับวันมหาปูชนียาจารย์ หรือ The Great Master Day หากเราจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับชาวต่างชาติได้ฟังกัน จะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันกับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้ อาจารย์เชอรี่ได้ในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เชอรี่ Today we will talk about the Great Master Day of Dhammakaya Temple, which is on February third of every year. How can we explain this day to someone who is not familiar with the temple?
First, let's talk about the history of this day. This day is the death anniversary of Most Venerable Phra Mongkol Thep Muni Sot Chandasaro, who discovered Vijja Dhammakaya.
มาเริ่มพูดกันที่ความเป็นมาของวันนี้กันก่อนค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายได้มรณภาพไปค่ะ คำว่า anniversary แปลว่าครบรอบปี และ discover แปลว่าค้นพบ
This day also marks the death of Master Nun Thong Suk Samdang Pan, who was the first meditation teacher of Master Nun Jan Konukyung.
วันนี้ยังเป็นวันละสังขารของมหาปูชนียาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ผู้ซึ่งเป็นครูสอนสมาธิคนแรกของมหาปูชนียาจารย์อีกท่านคือ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ คำว่า master แปลว่าอาจารย์ nun แปลว่าแม่ชีค่ะ
The cremation of Master Nun Chan Konukyung took place on this day as well.
และวันนี้ก็เป็นวันสลายร่างของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงอีกด้วยค่ะ คำว่า cremation แปลว่าการเผาศพ ฌาปนกิจ หรือสลายร่างค่ะ
All three great masters were similar in that they gave guidance to our lives and were role models in the pursuit of perfection.
แล้วเราก็อธิบายต่อได้ว่ามหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่านนี้ มีความคล้ายกันตรงที่ท่านเป็นดั่งแสงนำทางให้กับพวกเรา เพราะว่าท่านเป็นต้นแบบให้เราติดตามท่านในการสร้างบารมีค่ะ คำว่า model แปลว่าต้นแบบ pursuit แปลว่าการติดตาม และ perfection แปลว่าความสมบูรณ์แบบ ในที่นี้คือการสร้างบารมีเพื่อให้บารมีเต็มเปี่ยมนั่นเองค่ะ
Here we should explain why we feel gratitude towards the great masters.
ถึงตรงนี้เราควรจะอธิบายเพิ่มค่ะว่าทำไมมหาปูชนียาจารย์ของเราถึงมีพระคุณกับเรา และทำไมเราควรจะมีความสำนึกในพระคุณต่อท่าน อาจารย์ Sherry, can you please tell us what we should say?
We can explain that they taught us the right ways to make merit and pursue perfections.
เราสามารถอธิบายได้ว่าท่านสอนให้เรารู้จักหนทางที่ถูกต้องที่จะสร้างบุญและสร้างบารมีค่ะ
And they also taught us the truth of life and the law of karma so that we can live in this samsara safely.
และพวกท่านยังสอนให้เรารู้จักความจริงของชีวิต และกฎแห่งกรรมได้ชัดเจน และลึกซึ้งมากเพียงพอที่จะทำให้เราใช้ชีวิตให้ปลอดภัยในสังสารวัฏค่ะ คำว่า law of karma แปลว่ากฎแห่งกรรม samsara แปลว่าสังสารวัฏ So what is the objective of this day?
The objectives of the Great Master Day is to remind us of the most venerable Phra Mongkol Thepmuni Sot Chandasaro, kindness and how he sacrificed his life for meditation and the truth of life.
วัตถุประสงค์ของวันมหาปูชนียาจารย์นี้คือ เป็นวันที่เราจะได้ระลึกนึกถึงความเมตตาของพระมงคลเทพมุนีที่ท่านได้อุทิศชีวิตปฏิบัติธรรม เพื่อค้นหาความจริงของชีวิตค่ะ คำว่า sacrifice แปลว่าอุทิศหรือเสียสละ
And also to remember the kindness and sacrifice of Master Nun Thong Suk Samdang Pan and Master Nun Chan Konok Yung. As his students, they carry on his resolution to expand the Visha Dhammakaya or the knowledge of Dhammakaya meditation method all around the world.
ค่ะ และยังเป็นการระลึกนึกถึงความเมตตาและเสียสละของมหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น และมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง ผู้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระมงคลเทพมุนี และสืบทอดปณิธานในการเผยแผ่วิชาธรรมกายออกไปทั่วโลกค่ะ คำว่า resolution แปลว่าปณิธานค่ะ
So let them be our role models in pursuing perfections to reach the utmost Dhamma.
ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็มาชักชวนกัน มาน้อมนำมหาปูชนียาจารย์ ทั้งสามท่านเป็นต้นแบบในการสร้างบารมี เพื่อที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะคะ ด้วยสำนวนที่ว่า so let them be our role models in pursuing perfections to reach the utmost Dharma คำว่า utmost Dharma แปลว่าที่สุดแห่งธรรมค่ะ
Today, we've got a lot of vocabulary about the Great Master Day. For example, anniversary,
ครบรอบปี
anniversary,
ครบรอบปี
Visha Dhammakaya,
วิชาธรรมกาย
Visha Dhammakaya,
วิชาธรรมกาย
cremation,
ฌาปนกิจหรือสลายร่าง
cremation,
ฌาปนกิจหรือสลายร่าง
pursuance,
การทำให้ลุล่วงหรือการเจริญรอยตามค่ะ
pursuance,
การทำให้ลุล่วงหรือการเจริญรอยตามค่ะ
perfection,
ความสมบูรณ์แบบ
perfection,
ความสมบูรณ์แบบ
law of karma,
กฎแห่งกรรม
law of karma,
กฎแห่งกรรม
samsara,
สังสารวัฏ
samsara,
สังสารวัฏ
sacrifice,
อุทิศหรือเสียสละ
sacrifice,
อุทิศหรือเสียสละ
resolution,
ปณิธาน
resolution,
ปณิธาน
utmost Dhamma,
ที่สุดแห่งธรรม
utmost Dhamma.
ที่สุดแห่งธรรม สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์และวิธีการอธิบายเรื่อง The Great Master Day อย่างง่ายๆนะคะ มาทบทวนกันเพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นค่ะ
Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English.
I like English.
See you next time. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ